ครับวันนี้เรามา ชมสวนองุ่นนะครับแปลงองุ่นในสาขาแม่ผลมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ จาก คราวที่แล้วนะครับ ก็กำลังออกดอกนะครับ วันนี้มีการติดผลที่ดีขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ การขยายขนาดของผลติดผลดีนะครับ อันนี้อยู่ในพื้นราบนะครับ ไม่ได้อยู่บนที่สูงนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเราบอกว่าเราจะต้องปลูก บนที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับ นี่ก็ปลูก ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ออกดอกติดผลดีนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ดูงานมาเที่ยวเยี่ยมชม นะครับ แปลงองุ่น ของสาขาแม่ผลได้นะครับ ออกลูกดกนะครับดกเป็นพวงเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าเราสามารถที่จะผลิตองุ่นในพื้นราบได้นะครับ ในโรงเรือนนะครับ ครับ สวัสดีครับ